ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับห่างหายการอัปเดตหน้าร้านไปหลายวันเลยครับก็เพิ่งกลับมาจากแม่สายเนาะวันนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 26 นะครับพฤษภาคม 2566 นะครับนัดมีรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะครับมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้านะครับแจ้งราคาทุกตัวเลยนะครับใครที่สนใจนะครับร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับก็ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูสินค้าได้นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับมีทั้งหมด 2 สาขานะครับสาขาที่1นะครับที่รีวิวอยู่นี้จะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับทางร้านเราตั้งอยู่ที่ อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีเส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับหน้าร้านก็จะ2ฝั่งแบบนี้นะครับอีกหนึ่งสาขานะครับเปิดในนามของแทรกเตอร์นัทนะครับตั้งอยู่ที่สาขาอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเส้นสมเด็จกุชินารายณ์นะครับวันนี้มีรถไถแล้วก็รถเกี่ยวนะครับเข้ามาใหม่ DC 68G สวยๆเลยนะครับแล้วก็รถที่ปรับสภาพอุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องปลูกอ้อยนะครับโรตารี่ผานพวนผานยกร่องผานขุดมันนะครับเยอะแยะเลยนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกครับช่างน้อยตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT สตาร์ทเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยนะครับ ใครที่หารถตักไว้ใช้งานนะครับสภาพสวยๆเลยครับเก็บงานใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ เคยเปิดราคาไว้ที่ 299,000 บาทนะครับวันนี้ปรับลดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้เลยก็อยู่ที่ 279,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวนี้เป็น34แรงม้านะครับเช็คใหม่ทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้อของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้ทั้งระบบเลยนะครับตัวนี้ ชุดตักนะครับ LA 508แล้วก็จะมีถังถ่วงให้นะครับ ชุดท้ายไฟเลี้ยวนะครับต่างๆนะครับเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับแขนหลังนะครับเราเปลี่ยนแบบเป็นก้ามปูให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,000 กับ 53 ชั่วโมงนะครับมาคันที่2ครับ ตัวนี้ เป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT ครับ34แรงม้าครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้ขายราคาตามสภาพก่อนนะครับก็อยู่ที่ 179,000 บาทนะครับอุปกรณ์ได้2ชิ้นหน้าหลังนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ กุญแจไม่ใช่ของเขานี่อยู่คันนี้ เดี๋ยวพี่เอากุญแจมาให้แป๊บนึง คันนี้ก็จะเป็นคันที่2นะครับรุ่น34แรงม้านะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับหารถ2เพลา4 wheel ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับยางก็ถือว่าสวยทั้ง4เส้นนะครับรถสีสันเดิมนะครับรถเดิมๆเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 179,000 บาทครับช่างน้อยสตาร์ทเลย เครื่องพอใช้ครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับสีเดิมๆโอเค มาคันที่3ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT ครับตัวนี้ รถเดิมครับสภาพเดิมๆยางสวยทั้ง4เส้นนะครับยางหน้าใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทครับสตาร์ทครับ 36 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับระบบเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ direct นะครับเป็นเกียร์ไวนะครับคันนี้ใช้งานก็อยู่ที่ 2,940 ชั่วโมงครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับหน้าหลังก็จะเป็นผานพรวนตาช้างนะครับตัวนี้รถเดิมๆนะครับ 285,000 บาทครับตัวนี้ให้โปรโมชั่นส่วนลดอีก 5,000 นะครับเหลือ 280,000 ยางหน้าใหม่ด้วยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับยางใหม่ 4 เส้นนะครับเก็บสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับตรวจเช็คเก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อยใช้งานอยู่ที่ 1,969 ชั่วโมงท่อนคลัตช์นะครับตัวนี้ตรวจเช็คให้ทั้งหมดครับแป๊บสายไฮดรอลิกต่างๆนะครับเปลี่ยนใหม่สีใหม่แผ่นหลังคาใหม่เบาะใหม่ครับ แน่นๆครับสวยๆนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับอันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้36แรงม้านี่เป็นรถรุ่นยอดนิยมเลยนะครับลงไร่ก็ได้ไถนาก็ดีครับปั่นนาก็ดีครับ อีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว DT ครับ40แรงม้านะครับก็เป็นรุ่นพี่นะครับตัวนี้เป็นรถจดปี61นะครับราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 395,000 บาทครับสตาร์ทเลยครับ เครื่องยนต์จะเป็น3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อยางสวยยางเดิมนะครับตัวนี้ลูกหมากต่างๆคลัตช์ต่างๆไม่เคยตัดท่อนนะครับรถถือว่าสีเดิมแล้วก็ให้หางพรวนใหม่ด้วยนะครับเป็นหางพรวนตาเพชรนะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 3,356 ชั่วโมงครับเอาแก้วน้ำพี่มาด้วย นะครับท้ายสวยนะครับท้ายสวยๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นหางพรวนตาเพชรนะครับ6ใบ22นิ้วนะครับสวยๆเลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4708 ตัว DT ครับ47แรงม้าตัวนี้ก็ราคาถูกราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ 389,000 บาทครับ เช็คเก็บงานทำสีใหม่ครับยางหน้าใหม่1คู่ยางหลังเดิมนะครับตัวนี้ยางหลังก็ประมาณ 85% นะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับแถมท่อซิ่งหน้ากากครบนะครับ 389,000 บาทนะครับถัดมาครับอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4708 SP ครับตัวนี้สภาพยาง 90% ครับสตาร์ทครับ ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับตัวนี้ก่อนปรับสภาพนะครับราคานี้ก่อนปรับสภาพนะครับอยู่ที่ 390,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ อันนี้คือรถเดิมสีเดิมนะครับถ้าปรับสภาพก็จะอยู่ที่ราคา 420,000 นะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,710 ชั่วโมงนะครับมาพร้อมกับผาน5นะครับผาน5ใบ24 นิ้วนะครับ แขนท้ายก็เปลี่ยนเป็นก้ามปูหนึ่งข้างนะครับแล้วก็เดิมหนึ่งข้างนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้สวยๆเป็นรถไล่นะครับคูโบต้า L5018 รถปี 60 ครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นรถตักมานะครับเรา ถอดตักออกนะครับแล้วก็มาติดตั้ง ชุดใบมีดใหม่นะครับแล้วก็จะได้เป็นหางพรวนหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับราคาจะอยู่ที่ 455,000 บาทสตาร์ทครับ นิ่มๆแน่นๆครับ เครื่องยนต์เป็น4สูบครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อชุดใบมีดใหม่นะครับอุปกรณ์2ชิ้นครับรถสวยๆนะครับชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง2,870 ชั่วโมงครับ
ไมล์แท้นะครับ 2,870 ชั่วโมงรถคันนี้ต้องบอกเลยว่า เดิมทุกจุดนะครับ mark เดิมลูกหมากเดิมนะครับคลัตช์เดิมนะครับท้ายเนี่ยครับซีลไม่เคยแกะเลยนะครับตัวนี้ซีลไม่เคยแกะยังไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับรถถือว่าสวยนะครับใครสนใจนะครับ 455,000 บาทนะครับ 455,000 บาทมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ L5018 เหมือนกันนะครับ รถไล่นะครับตัวนี้รถทางอำเภอศรีธาตุนะครับราคาถูกครับตัวนี้ 439,000 บาทสตาร์ทครับ ยาง 75% นะครับทั้ง4เส้นนะครับหน้าหลังนะครับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับหางบุกเบิกนะครับเป็นผานบุกเบิก4ใบนะครับ24นิ้วนะครับใช้งาน
3,804 ชั่วโมงครับ
3,804 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะ L5018 นะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ Signature นะครับเป็นยันมา51แรงม้านะครับ EF514T ครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับเป็นรถขนาดเครื่องยนต์4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อยันมา51แรงม้าครับ สวยๆครับตัวนี้ จากราคา 410,000 ไม่ขายครับตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่ 390,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้ใช้งานครับ
2,230 ชั่วโมงครับ
2,230 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะมีหลากหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกครับงบไม่ถึงก็เอายันมา45แรงก็ได้ครับเก็บงานเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้า M6040SU นะครับปี57ครับยางหน้านะครับ 95% ครับสตาร์ทเลยนะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ4สูบเทอร์โบครับระบบเกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์เดินหน้านะครับตัวนี้4เกียร์ถอยครับใช้งาน 3,800 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะอุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็หางพวนครับ สวยๆครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้จะเป็น ยันมานะครับ EF453TLX นะครับแต่ตัวนี้แปลงโฉมเป็นโฉม49แรงยางใหม่4เส้นนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทสตาร์ทครับตัวนี้9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์2ชิ้นครับตัวนี้ใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ไม่มีแบตนะครับตัวนี้อยู่ 250,000 อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับตัวนี้เป็นคานโค้งนะครับ 250,000 มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้อยากแนะนำเลยช่างน้อยนะครับ เป็นรถเกี่ยวที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นคูโบต้า DC 68G แท็กสวยช่วงล่างดีนะครับราคาเพียง 230,000 บาทนะครับราคานี้ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้เป็นรถพุ่มนะครับราคา 230,000 บาทนะครับปูปากเลดนะครับเกลียวลูกค้าแต่งมาเป็นเกลียวดันเรียบร้อยนะครับคอสปริงเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้ DC 70นะครับก็จะอยู่ที่ ราคา 330,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับที่รีวิวอยู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปลูกมันเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ราคาของเครื่องปลูกอ้อยตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 76,000 บาทนะครับเป็นของค่ายจุมพลนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับส่วนผานขุดมันนาซ่านะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 14,500 นะครับ น้อยเอาฝารถเกี่ยวไปเก็บหน่อยแล้วนะครับแล้วก็ พวกตัวตัดหญ้าก็มีนะครับลูกค้าสนใจตัวไหนก็สามารถโทรมาจับจองกันได้นะครับส่วนตัวนี้ยันมา39แรงก็ เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครแล้วก็36แรงครับลูกค้าเพิ่งมาสั่งจองวันนี้นะครับ ก็ส่งให้ด่วนเลยครับในวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเราก็ส่งกันทุกวันครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับแล้วก็เดินทางมาสั่งซื้อและสั่งจองสินค้าจากทีมงานของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์มือสองนะครับตัวสีเขียวนี่ราคาอยู่ที่ 38,500 บาทนะครับอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ 38,500 บาทเหมือนกัน นะครับโรตารี่2เมตร20ครับเหลือ1ตัวนะครับของนาซาตัวนี้ก็อยู่ที่ ราคา 74,500 นะครับตัวนี้เทรลเลอร์ของใหม่มือหนึ่งครับราคาอยู่ที่ 46,000 นะครับตู้นวดข้าวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 40,000 นะครับ 40,000 รถขุดก็มีนะครับรถขุดอยู่ที่ราคา 32,000 ไอ้ 320,000 ครับ 320,000 บาท แล้วก็ยันมา39แรงคันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงประมาณช่วงบ่ายๆเกือบเย็นแล้วนะครับของวันที่ 26 นะครับก็มาอัปเดตสินค้านะครับให้กับ FC ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับสนใจรถไถหรือรถแทรกเตอร์คันไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ